ขอ ที่ ไม่สามารถเข้าซูมได้ในวันนี้นะคะ อ่ะ วันนี้เราจะเรียนต่อที่เรื่องมุมนั่นแหละแต่วันนี้จะไปถึงเรื่องมุมที่มันเป็นชนิดของมุม มุมฉากกับมุมตรงแล้วนะคะ อ่ามุมฉากกับมุมตรงคราวที่แล้วเมื่อวานเนี้ยจะรู้จักแค่ว่า มุมคืออะไรอะไรคือมุมแล้วเกิดจากมุมเกิดจากอะไรนะคะครูขอทบทวนก่อนนะคะ นะ เมื่อวานเนี้ยครูอธิบายเรื่องมุมไปแล้วนะคะบางคนเข้าซูมได้ก็จะเข้าใจแต่บางคนที่มาเรียนที่โรงเรียนแล้วก็น่าจะได้ฟังไปแล้วหรือ ใครที่ลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็จะเห็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับมุมไปแล้วนะคะอ่ะ มุมเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะ รังสีสองเส้นนะคะรังสีสองเส้นที่มา ใช้จุดปลายจุดเดียวกัน ใช้จุดปลายจุดเดียวกันนะคะเป็นรังสีสองเส้นมาใช้จุดปลายจุดเดียวกันทำให้เกิดเป็นมุมขึ้นมาตรงนี้คือมุมนะคะ เกิดเป็นมุมขึ้นมา มุมในที่นี้จะประกอบไปด้วยหนึ่งแขนของมุม ซึ่งหนูรู้อยู่แล้วว่าแขนเนี่ยจะต้องมีกี่แขนคะ
สอง
แขนแขนของมุมก็มีสองแขนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีมุมหนึ่งมุมนะคะจุดยอดมุมก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะเป็นจุดยอดมุมแล้วก็มีแขนสอง
แขน
นั่นเองนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ
โอ้เมื่อวานผมเมื่อวานผมไม่ได้เข้าอ่ะผมไปกินข้าวอยู่
นะคะแล้วก็อันนี้นะคะครู ตั้งชื่อมุมเรียบร้อยแล้วเวลาครูตั้งชื่อมุมเสร็จแล้วนะคะก็จะมีตัวอักษรเวลาตั้งชื่อมุมเราจะใช้ตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษ
ทีโอเอ็น
หรือเป็นภาษาไทยก็ได้แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ นะคะตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือเนี่ยเห็นไหม ตัวอักษรตัวใหญ่นั่นเองนะคะภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ก็ตั้งชื่อตาม จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเวลาอ่านชื่อมุมอ่านชื่อมุมนะการอ่านชื่อมุม อันนี้ทวนนะ เวลาอ่านชื่อมุมเราอ่านอย่างไรเราก็อ่าน จาก
มุม ทีโอเอ็น
ก่อนจุดที่แขนก่อน
เอ็นโอที
แล้วก็มาจุดที่เป็นจุดยอดมุม แล้วก็ไปอีกแขนหนึ่งนะคะก็คือชื่อมุมว่าอะไร มุม
ทีโอเอ็น
O N นะคะมุม
เอ็นโอที
หรือมุมคำว่ามุมอย่าลืมใส่นะคะมุม
มุม เอ็นโอที
O T จะได้รู้ว่ามันเป็นมุมนะคะนี่มันเป็นชื่อของมุมเหมือนเวลาเราบอกชื่อเราก็ต้องบอกเด็กหญิงเด็กชายด้วยอันนี้เป็นมุมเราก็บอกว่ามุม T O N มุม N O T สามารถอ่านไป นะคะอ่านไปแบบนี้ปึ๊บหรืออ่านไปแบบนี้ก็ได้นะคะอ่านได้สองแบบนะคะเวลาอ่านชื่อมุม แล้วก็มีสัญลักษณ์ของมุมนะคะ ครูขอเขียนทับไปเลยเพราะได้จะได้เห็นนะคะ
ไม่มีน้ำเย็นค่ะ
หึ
ไม่มี
สัญลักษณ์ของมุมนะคะก็มีสัญลักษณ์มีสองแบบมีแบบนี้และแบบตรงๆนี้
หมดเลยเปล่านะ หมด
ทั้งหมด
เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะเวลาสัญลักษณ์ของมุมหนูก็เอาชื่อมุมเนี่ยแหละแต่ไม่เอาคำว่ามุมมาเพราะว่าแทนเครื่องหมายเนี่ยมันแทนว่าคำว่าไปแล้วนะคะก็ T O N แล้วใส่ หมวกเข้าไป นะคะ และ N O T ใส่
บ้าน
หมวกเข้าไปหมวกแหลมนะหมวกแหลมๆแบบนี้นะคะหรือหนูไม่ชอบหนูคุณเมย์หนูไม่ชอบรูปนี้เลยอ่ะไม่น่ารักเลยอ่ะใส่หมวกแล้วมันแหลมแหลมไม่สวย ใช้แบบนี้ก็ได้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้ใส่ไว้ด้านหน้านะคะ แต่ครูว่าแบบนี้วาดยากกว่า
แต่คนวาดยาก
ใช่ไหม นี่เป็นแบบ เป็นแบบที่สองสามารถทำแบบไหนก็ถูกหมดเลยนะคะนะทำแบบไหน
เอียงไปฝั่งขวาครู
หนูชอบแบบไหนกัน ชอบแบบใส่หมวกกลางๆหรือว่าใส่ไว้ข้างหน้า
หมวก หมวกกลาง
กลางง่ายกว่าเนาะนะคะอ่ะนี่แหละเวลาอ่านก็มุม T O T O N มุม T O N มุม N
เอ็นโอที
O T นั่นเองนะคะอ่ามีทบทวนให้แล้วนะ ทีนี้มา ขั้นตอนการพับมุมฉากวันนี้เราจะเรียนเรื่องมุมฉากเราก็ต้องมาพับมุมฉากให้เป็นก่อนนะคะ อ่ะเด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นกระดาษเปล่าๆเลยแบบนี้เลยนะคะนะ แบบนี้นะเปล่าๆเลยแบบนี้แบบนี้นะ อ่ะพับไปก่อนเลยอันแรกพับแบบไหนก็ได้พับไปหนึ่งทบก่อนปึ๊บ กูพับลงไป ปึ๊บเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้
เหมือนพิซซ่าเหรอคะ
นะคะ อ่ะพับได้ยังลูกพับได้เส้นหนึ่งอย่างกรีดให้ให้เรียบเลยนะกรีดให้เรียบ เรียบสวยงามจะเบี้ยวแค่ไหนก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องเข้าครูนะ ขอให้มันเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้ให้มันเป็นเส้นขึ้นมาแบบนี้พอนะคะ เป็นเส้นขึ้นมายังลูก พับไปครึ่งหนึ่งยังได้เลยง่ายด้วย อ่ะ หรือแบบ
ครับอย่างนี้เหรอคะ
โอ้คุณครูมันเอียงเอียงแบบนี้หนูไม่ชอบหนูเอาแบบตรงๆได้ไหมได้ค่ะ แบบตรงๆก็ได้ลูก แบบตรงๆก็ง่ายดีใช่ไหมพับแบบตรงๆก็ได้ ตรงๆก็ได้ นะคะหนูไม่ชอบแบบเอียงๆแบบครูหนูอยากแบบ ได้ค่ะได้เช่นกันนะ ครับเรียบร้อยแล้ว ตรงๆก็ได้
แบบนี้ได้ไหมคะ
ครึ่งนั่นแหละแบบตรงๆนะคะ ครึ่งหนึ่งแบบตรงๆก็ได้นะคะง่ายดีนะคะ เอาครูก็ได้ เนาะ เนี่ย
หืม
พับลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยพับได้ไหมลูก เออนั่นแหละ
ดีจะไปสบาย
แบบนั้นแหละถูกแล้วนะคะหันไปดูช่วยเพื่อนหน่อยลูก
ควรควรควรไปซื้อบัตรที่นู่นหรือว่าซื้อไปดีกว่า
ตรงในข้อสอบนี่พับกระดาษไม่ได้ครับ งงอยู่
อันไหนอันไหนมันดีกว่ากัน
ตบได้เปล่า
ถ้าพูดแบบนี้น่าจะพี่เกด
ไป
แม่แม่แจน
ต้องไปแต่เช้าใช่
ไม่
ฮะ
ไหม
แต่เวลาอีกแบบไม่ต้องดูในแบบ
แล้วก็น่าจะพี่กุ้งน่ะ
ไม่ดูในแบบนะดูตามครู
ถ้าพูดเนี่ย
แบบตรงๆนี้ก็ได้
อ่า
ไม่ใช่เมย์
แล้วรอดูก่อนขึ้นตาม
ว่า ไปซาฟารีบอกว่า
ควรไปวันไหนดีเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก
ตรงๆก็ได้ง่ายดีตรงๆอ่ะก็ง่ายนะคะอ่ะเสร็จแล้ว
น่าจะพี่เกด
เสร็จแล้วหนูก็พับอีกทบหนึ่งนะคะพับอีกทบหนึ่งโดยให้ ให้เส้นขอบ
ไปรอบๆใช่ไหมเราต้องดูตารางเวลาใช่ไหม
ดี ให้มันเท่ากันพอดีนะคะ
แล้ว ที่ว่าค่ะอ่า
นะให้มันเท่ากันพอดี มันก็จะเกิดมุมขึ้นมาหนึ่งมุมนี่ เห็นมุมขึ้นมาไหม เป็น
นะ
เห็นมุมยัง ต้องตรงกันเลยนะเนี่ย
เขียนดิ
กระดาษตรงนี้ต้องตรงกันเลยนะ รอยตรงกันเลย
นะกับรถแท็กซี่
อย่าไปพับเบี้ยวแบบนี้นะ อย่าไปพับเบี้ยวแบบนี้นะให้ตรงๆกันเป๊ะเลยนะคะ
แม่คุยกับใครอะ
ที่
อาชีพ
ตรงยังได้ตรงยัง
อะไรอ่ะ
อ่าตรงแล้วหนูก็จะได้มุมเกิดมุมขึ้นมา
ไม่มี
ได้มุมขึ้นมานะคะหนึ่งมุมนะ
เราคุยกันว่า คุยกับใครโน้ต เมเจนเกสคุง
เสียงใคร
อังคงเฉยๆ <laughs> ไม่โกไม่คุยอีก ที ใช่อีโอ
ได้มุมขึ้นมานะคะพอได้มุมขึ้นมาแล้วนะคะเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่ามุมฉากนะคะอันนี้เขาเรียกว่ามุมฉากนะคะมุมฉาก นี่ได้มุมฉากมาแล้วเห็นเด็กๆเห็นไหมได้มุมฉากขึ้นมาแล้วเตรียมตัวนะมุมฉากเนี้ยใช้ประโยชน์ต่อไปในการทำแบบฝึกหัดของเราด้วยนะคะ อ่ะ แต่ถ้าบางคนอ่ะมีอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์หนูอาจจะใช้ไม้ฉากนะคะอันนี้หน้าตาของไม้ฉากจะเป็นแบบนี้เอง นี่เคยเห็นไหม เด็กๆเคยเห็นไม้ฉากไหมคะ
เคยค่ะ เคยเห็น
เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
ค่ะ
เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
เนี่ยพอได้ไม้ฉากนะคะหนูดูนะ เนี่ยเขาจะมีมุมมาให้เนี่ยมุมฉากทั้งหมดเนี่ยมุมฉากเลยนะคะ
เว้ย เว้ย
เวลาหนูจะวัดหนูก็เอากระดาษ
แบบฝึกหัดอะครู
ที่มันเป็นมุมฉากแบบนี้เอามา
โอ้ยนี่แล้วอุ่นด้วย
ไปในนี้สมมติเป็นกระดาษ
ลงมาเก็บที่ของอ่ะ
เอาไว้ ทาบเข้าไปก็จะเห็นเป็นมุมฉากนะคะ
ครูทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้นอะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวดูนะ นี่หนูดูดิว่ามุมฉากมีอะไรบ้างที่เราเห็นในสิ่งรอบตัวของเราคืออะไรบ้าง
หนังสือ
ทีวีหนังสือ
ขอบมุมของ
โทรศัพท์
หนังสือขอบมุมของหน้าต่างขอบมุมของโต๊ะ
ต้องไปแต่เช้าเขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปดู
กระดาษ
ตัดแล้วนะ
tiger อะไปให้ให้อาหารเสือ
ทีวี
ต้องไป แต่ว่า open เก้าโมง
เห็นทีวีไหม
เห็นค่ะเห็น
กรอบรูป
มีอะไรอีกกรอบรูปนะคะ
ขอบประตูได้ไหมคะ
ประตูได้ถ้าบางตูประตูบางที่อาจจะทำแบบมนๆเบื่อบางที่ทำเป็นแบบเหลี่ยมนะคะต้องดูดีๆนะ
โฆษณา
อ่ะ
คอม
มามุมชนิดที่สองเอาเมื่อกี้มุมฉากนะคะมุมตรงเกิดจากมุมฉากสองอันนะคะมีขนาดเท่ากับของมุมฉากสองอันนะคะ นี่หน้าตาของมุมตรงเป็นแบบนี้เดี๋ยวครูวาดรูปให้ดูนะคะเมื่อกี้มุมฉากเป็นแบบนี้ใช่ปะอันนี้มุม อันนี้มุมฉากใช่ปะ อุ้ยเขียนไม่ได้ลืมต้องใช้ปากกา
โอ้ใช้ใช้ใช้วาดรูปทรง
อันนี้มุมฉากนะคะอันนี้มุมตรงจะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้คือมุมตรงนะคะมุมฉาก หน้าตาแบบนี้นะคะมุมตรง หน้าตาเช่นนี้นะคะเช่นนี้ นะอันนี้คือมุมตรง นะคะมุมตรงเนี่ยเกิดจากมุมฉาก มีสองอันนะคะมีขนาดเท่ากับของมุมฉากสอง ครูจะวาดให้ดู ปึ๊บ
ใช่ไหม
มันเส้นมันขาดอย่างนี้ละลูก เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้มุมฉากอันที่หนึ่งอันนี้มุมฉากอันที่
นี่
สองนะคะมันมีขนาดสองมุมฉากอ่ะ มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมเคยเรียนมาบ้างไหมนะ มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่คะ
มุมฉากมีขนาด นับไม่ได้อะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบองศาค่ะ
นะมุมตรงมีขนาดเท่าไหร่คะมุมตรง
ร้อย
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบองศาเพราะว่ามันบอกว่าว่าขนาดมากกว่ามุมฉากสองเท่าใช่ไหม นะ ก็คือมุมตรงมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองเห็นไหมอันนี้คือมุมตรงนะลูกนะเนี่ยฟูบเนี่ยมุมตรงนะคะ อ่าทีนี้เข้าแบบฝึกหัดแล้วเนี่ย เด็กมาดู นะคะหน้านี้หนูต้องใช้มุมของหนูเนี่ยแหละในการทาบเข้าไป หนูเอาทาบเข้าไปที่มุมของมัน ถ้ามันพอดีเป๊ะถ้าอันนี้พอดีเป๊ะแสดงว่ามันเป็นมุม รูปนี้มันเป็นมุมฉากแต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันเล็กกว่ามันก็จะไม่ไม่ใช่มุมฉากหรือมันเข้าไปแล้วมันมีพื้นที่เหลือแสดงว่ามันเป็นมุม ไม่เป็นไม่เป็นมุมฉากเช่นเดียวกันนะคะ ไม่เราต้องใช้มุมที่เราพับไว้เมื่อกี้เท่านั้นนะเพราะว่ามุมอื่นเราไม่แน่ใจว่ามันฉากหรือเปล่านะคะ ลองทาบเลยข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งหนูว่าเป็นมุมฉากไม่เป็นมุมฉากคะเด็กๆทาบยังลองทาบดูยัง
เป็นมุมฉากค่ะ
เป็นค่ะ
เป็นมุมฉากเก่งมากค่ะเป็นมุมฉากเราติ๊กเลยนะคะเป็นมุมฉาก หนูใหญ่กว่าได้ไงอ่ะ
อ้าว
ทับผิดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ชอบอม ปวดไง
ที่สองรูปที่สองเป็นมุมฉากไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
ข้างไหนเป็นค่ะ ทาบยังไงทาบเข้าไป อ่ะ ไปยังคะ
เป็นค่ะ
รูปที่สามเป็นไหมคะ
ในอาทิตย์
เป็นค่ะเป็น
ไม่เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ เป็นค่ะ อันที่สี่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะครู
เป็นค่ะ
มุมเขาเล็กกว่าอันนี้ใช่ปะเข้าไปแล้วแน่นเต็มทับไปหมดเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ อยู่ ตรงห้างสามห้างห้างสรรพสินค้าอยู่โลโก้ครับ
ข้อที่ ที่ต่อไป ข้อ
เป็นค่ะ
รูปแรกเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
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 ครูไม่แน่ใจพวกหนู อ่ะเป็น ลอง เป็นไหมคะหกเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น
เป็นค่ะ เป็น
เป็น
เป็นค่ะ เป็นค่ะ
เจ็ดเป็นไหม ไม่เป็น โอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้จะเป็นได้ไงเนาะทับเข้าไปเหลือพื้นที่เยอะมากเลยใช่ปะคะ ข้อสุดท้ายล่ะคะ ไม่เป็นเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นมุมอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยรู้จักกันต่อไปนะคะ เออมีคนบอกว่าเริ่มเริ่มพูดมาแล้วแสดงว่ารู้จัก อ้าวถ้ามันใหญ่
มุมแหลมเหรอคะ
ไม่ใช่ไง มันใหญ่กว่ามันก็ไม่ได้เป็นมุมฉากไงแค่นั้นแหละใช่ไหม อ่ะ ทีนี้มาดูครับเด็กๆทีนี้เขาบอกว่าให้บอกชื่อมุมฉากและมุมตรงให้ได้มากที่สุดอ่ะครูหามุมฉากก่อน มุมฉาก เด็กๆดูซิว่ามุมฉากมีอะไรบ้างช่วยครูตอบหน่อยเร็ว
มุมฉากมี
มีอะไรบ้าง F A H อ่ะ F A H กับ F A แล้วก็ H ใส่หมวกนะคะอ่ะมีตอนไหนตอนไหนอีกไหม มีอะไรอีกไหม
D กับ B
ฮะ
D B ข้างบนเหรอคะครู
D B A D A B เหรอ
ค่ะค่ะ
D A B อ่ะ D A B มีไหนอีก ลองเปลี่ยนสีดิ ไหนนะ
E
D A F เหรอคะ
B A S เหรอ B นี่เหรอ ใช่ไหม อ่ะ B A H อ่ะ B
O O C
อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหม
เดี๋ยวเพิ่งไปนะคะ
D A F มีเปล่า ใช่ไหม ได้ไหม D A F ได้ปะ อ่ะ D A แล้วก็ F อีกอันหนึ่งนะคะ D F
สีมันทับกันไปหมดแล้วค่ะครู
<laughs> ใช่ พยายามจะให้
สีอะไร
แหละแต่ก็มันในนี่มันทับกันแล้ว อ่ะ ทีนี้มุมนี้น่าจะหมดแล้วแหละ
อย่าเพิ่งไปนะคะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังอยู่ที่เดิม
ครูใจดีไม่ใจร้อนรอเด็ก
มุมตรงอ่ะเดี๋ยวครูเขียนไว้ก่อนนะคะมุมตรง มุมตรง หนูคิดว่าหนูจะเจอไหมมุมตรงเนี่ย
ไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมเอาใหม่เอาเปลี่ยนสีดีกว่า
C A
อ่ะมุมตรงหนูเจอไหมมุมตรงลูกเดี๋ยว
เค
เจอค่ะ B A H ค่ะ
ค่ะเค ค่ะ
นะ
เคค่ะ
เค ใช่เหรอ
เออะไรอ่ะ
เคกับอะไร ตรงนะเส้นตรงๆนะ D นี่หรือเปล่า D
ครูคะ
อ่ะ D A S
D A H ค่ะ
แล้วก็
D
B A F
B F B F ครับ B F
ลืมใส่ปากกาให้ครูด้วยนะหนูจะใส่แบบไหนก็ได้นะ
B F ครับครู
คะ
B A F ค่ะครู
แล้วก็ไหนนะ
B F
B A F
B F ครับ
D S ใช่ไหม
เฮ้ยกูไม่เป็นไรเว้ย
หมดแล้วแหละครูว่า ไม่น่าจะมีแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งไปนะคะแป๊บนึง
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
แต่ก้มหน้าครั้ง
ยังนั่งอืดตืดอยู่หน้าห้องอยู่เลยค่ะ โอ้ยวันนี้เขียนสวยจัง ชมตัวเองด้วย
โอ้โห
ไอรินครูว่าวันนี้ครูเขียนสวยไหม
สวยมากเลยครูเขียนสวยมาก
สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะครูสวย
อ่า
แต่มอม้
มาก
เบื่
า
สวยโคตรเลยค่ะ
อจริงๆ
ทำไมมันเบี้ยวจัง
มาม่าก็เขียนชื่อ
วันนี้ปากกาดีปากกาดีชาร์จแบตมาแล้ว
ปากกาดีแต่เขียนติดดีขัดขัดตอนนั้น
เลยไม่ค่อยสะดุด บางวันปากกาไม่ก็เลยสะดุดบ้างนิดหน่อย
เด็ก ที่
ยาวเลยครู
อะไรคะลูก
ครูหนูว่าตอนตอนที่ตอนที่มันติดติดค่ะคือครูลืมชาร์จแบตมัน
ใช่ใช่บางวันมันชาร์จแบต
ไม่อ่ะก็ไม่มีแล้วอ่ะ
วิชาพลัง
แต่คนเดียว
ครูอ้างเปล่า
มันไปจริง ออกเลยว่าออก
เงียบเลยไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
พอพี่เป็นเป้ค่ะค่ะพือทกของ ตกของผักขามังสางเจอ
แต่หน้าจอดำๆเนี่ย
บอกว่ารู้ว่าว่า
นะแต่หน้าจอดำๆ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เลยค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อน
วันนี้ครูน่าจะอารมณ์ดีนะคะ
ใช่ครูอารมณ์ดีมาก
ถ้าเกิดอารมณ์
อารมณ์ดีเสียงสูงเลย
จัดการพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วที่ห้อง ใช่เพราะว่าดื้อไงถ้าไม่ดื้อจะดุไหมล่ะ
ดุ
ดุ
มัวแต่ตื่นเต้นอยู่นั่นไม่เคยไงไม่เคยเห็นเพราะว่าซูมไปด้วยนี่ไปด้วย
เบอร์
ใช่เมื่อวานนี้ห้องนู้นไม่โดนดุโดนดุทำไง
ก็เพิ่งเคยเคยเรียนซูมแบบนี้ครั้งแรกอะแหละ
ใช่
สอนสอนไปด้วยซูมไปด้วย
ไพลินไพลิน ว่าไงใครเรียกเราเหรอ
สุดยอด
สี่สิบหน้าสี่สิบแปดข้อสองตอบอะไรนะ ไม่ทัน หน้าสี่สิบแปดข้อสองตอบเป็นมุมฉาก โอเค
B A F
ข้อสาม
A F A
ข้อสามเป็นมุมฉาก
แปดนะลูก
นี่เธอไม่ทันทุกข้อเลยเหรออุ้ม
ไปดีนะ สี่เก้าสี่เก้าเขียนเลข
ทันทัน
สี่เก้าอันนี้สี่เก้าปะ เออ
เอเสร็จแล้ว
ไปเลขผิด อ่ะ ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างโอ้โหข้อนี้ง่ายง่าย ให้นักเรียนวาด
ทำไมทำอย่างนั้น
นะคะวาดมุมฉากโดยที่มุม M เป็นมุมจุดสุดยอดจุดยอดมุมใช่ไหมจุดยอดมุมนะคะ อ่ะวาด
ใช้ไม้บรรทัดเลยครู
ใช้ดิลูกไม่ไม้บรรทัดตรงไหมล่ะ
ตรงครับ
ไม่ถ้าหนูไม่มีไม้บรรทัดหนูก็ใช้มุมฉากที่เราพับเมื่อกี้แหละเป็นตัววัด
ใช่ใช่หนูกำลังจะวัดอยู่
ยังลบเนี่ยครูยังลบ
ตามมุมนี้ ง่ายมากเลยเอามุมนี้ไปวาดปุ๊บปุ๊บก็จะได้มุมฉาก
ยังลบไหมครูยังลบ
วาดพับถูกปะล่ะ อ้าวก็ใหญ่มันใหญ่ตรงไหนคุณไม่ได้เห็นใหญ่เลยเราดูแค่ตรงมุมนี้นะไม่ใช่ดูทั้งแผ่นนี้นะลูกนะ เออ อ่ะเอาวาดลงไปเลยนะคะ ใช่แล้วนะหนูจะวาดตะแคงหน้าตะแคงหลังยังไงก็ได้แต่ขอให้ มันเลย
หนูเอาแบบตรงๆดีกว่านะแบบไปไหนไปไหนมันก็จะเบี้ยวอ่ะ
นะ บางคนอาจจะวาดคว่ำหัวก็ได้นะก็ไม่เป็นไรนะใครจะวาดคว่ำหัวก็ได้อะบางคนวาดแบบนี้ ได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมใส่หัวลูกศรให้เรียบร้อยแล้วก็จุดกี่จุดคะ จุด
เดียว
นะคะ ใครจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะตะแคงหน้าตะแคงข้างอะไรก็ได้หมดเลยขอให้มันเป็นมุม
แข้งหน้าตะแคงข้าง <laughs> ตะแคงข้างมีด้วย
นะ ใช่ใช่บางคนแบบเฮ้ยหนูไม่ชอบเลยของครูมันเบสิกเกินไป
เอาแบบคลาสสิกดีกว่า
แบบนี้ นะอยากแบบนี้ก็ได้ค่ะ ครับผม
ตำม่วง
นี้แหละ ตะเคียงตะเคียงแบบนี้ก็ได้นะคะตะเคียง
เป็นตุ่มเลยครู
แบบไหนก็ได้นะคะแล้วหนูก็ใส่ชื่อให้เขาเขามีชื่อของเขาอยู่นะคะ
S M E
M เนี่ยต้องอยู่ตรงกลางแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นชื่อมุมเป็นจุดยอดมุมของเขานะคะอ่ะใส่ M ใส่ F ฝั่งนี้ใส่ E ฝั่ง นี้นะคะอันนี้ก็เป็น F M E นะคะใครแบบไหนก็ได้ตั้งไปเถอะ
E M F
ไปครูเขียนผิด S M E นะคะ
อันนี้ครูเขียนผิดบ่อยมาก
อะไรอ่ะข้างหน้าที่ได้ไม่ได้มีบังไฟ
อ่ะ
ไม่ได้
วาดเสร็จแล้วค่ะ
มุมเรียบร้อยแล้วเป็นมุมฉากด้วยนะคะ ถ้าเป็นมุมฉากก็ใส่ฉากให้เขาหน่อยนะคะ
โอ้โห ต้องใส่ฉากด้วย
ใช่ใส่ฉากด้วยใส่ฉากให้เขาด้วยนะ
ครูเป๊ะ
แต่ไม่ ไม่เอาด่าวิ่งเลย
เขาติด
กระโดด สายตาไม่มีอ่ะ งั้นลองเครื่องพี่นาดิแล้วก็ส่งมาให้เครื่องไอเหวอ่ะ
และเขาถามคำถามสองข้อเขาบอกว่า อ่า จุดยอดมุมคือจุดอะไรครับ จุด
จุดยอดมุมจุด M ค่ะ
ยอดมุมจุดเอ็ม
M
จุด M
โอ้โห ง่ายเห็นไหมเรามีรูปแล้วตอบได้เลยง่าย จุด M
ง่าย
เมื่อกี้หนูเพอเขียนเป็นชื่อของ
แขนเราบอกยังไง
เขียนเป็นชื่อ
ไม่ใช่
ที่ของมันเขียนชื่อหนูอันนี้ค่ะถ้าถ้าหนูไม่อยู่เรียกหนูด้วยนะ
M M M ไป
หนูด้วยนะ
X นะคะ M ไป X แล้วก็ M ไป
โอ้ยนี่มองเกม
นี่
นะคะอ่ะ
ใส่ชื่อหนู
อันหนึ่ง
รังสี M
ไอ้แบบเอาเลยดิ
และรังสี M E
และรังสี M
E ค่ะ
ว่าเหลือไปนั่งทำตรงนั้น
ฮะ
นั่งทำตรงนั้น
M และรังสี M E
เขียนตามครูเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครูพูดถูกการบ้านวันนี้มันง่าย
อะไรนะ
ครูพูดถูกการบ้านวันนี้มันง่าย
มันง่าย มันง่ายนะ
ง่ายมาก
ไอ้แหว
ภาษีไหมนะครู
ง่ายสิเพราะว่าทำตามของครูอะ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
เด็กๆจำเอาไว้นะ เวลาเขาถามถึงแขน ถามถึงแขนของมุมนะเด็กๆเราต้องอ่านจากจุดจุดยอดมุมเนี่ยเราไปแล้วก็ไปหาแขนแบบนี้นะรู้ปะ
ในการ
ห้ามอ่านจากหัวลูกศรมานะ เราต้องอ่านจากจุดของปลายไปหาหัวลูกศรเท่านั้นนะคะ แบบเดียวเท่านั้นนะคะ อ่ะสมมติครูถามรอบรูปนี้
แต่กันไม่อยู่
นี้เด็กๆ
ไอ้แหวนเราไปเล่นข้างนอกกัน
ครูถามรูปในนั้น ดูซิว่าหนูจะตอบได้จริงไหมนะคะ
อันนี้นะ ไม่ต้องตามไปบ้านแขกนะรู้เลย
เป็นภาษาไทยเหรอ่ะครู
ครูแอบถาม
นี่ก็ไปยัง
ถามหน่อย
ไปนี่ฮะ
ยอดมุมคือจุดอะไรคะ
จุดยอดมุมขอครับ
ขอ ขอ
ขอใช่ไหม
ไข่
แขนนะแขน
ขอขอคอ
ขอ
ขอ
คอใช่ไหมใส่สัญลักษณ์ด้วยขอรังสี
ขอ
รังสีขอ
รัก
สีขอ
ขอรังสีอะไรอีก
ไอ้แหวน
ขอ
อะไร
ขอคอนี่อ่านจากตรงนี้
ตัวนึง
ต้องเขียนตามไหมคะ
เลย
ข้างล่างอะค่ะ
สามบอท
อะไรอะไรคือมีตัวหนึ่งสามบทนี้
เออ เฮ้ย
ครับ
มันมันมีคนสามตัวเออ
โอเคไหมตรงไหนไม่เข้าใจหรือเปล่า
สองตัวเออนี่นะมันเป็นแล้ว ไอ้เพื่อนไง
นะอ่ะขออีกข้อเดียวข้อสุดท้าย
แต่พวกรวมพวกอยู่กับเราไง เออไอ้โก้
อยู่แล้ว
นั่นคือจะสารไม่จริง ที่มีกันเหมือน ไหน
กูก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยหมายถึงกลางวันน่ะ
เพื่อนลงเป็นบอกเพื่อนให้ลงดิ ไปละ ลงน้ำได้เลยมาเร็ว
ช่วยครูตอบอีกข้อหนึ่งค่ะเด็กๆช่วยครูตอบอีกข้อหนึ่งจุดยอดมุมคืออะไรจุดยอดมุม
Y ครับ Y
Y จุด Y ค่ะ
Y
อยากรู้ได้ไงอ่ะตอบว่าไง
Y ค่ะ
จุด Y
เออ จุด y นะคะจุด y y เด็กแล้ว
ไป
บอกว่าไงคะ รังสีต้องบอกว่ารังสีด้วยรังสีอะไร
รังสี Y Z รังสี
รัง
Y X
แล้วรังสีอะไรต่อ
Y X
Y X รังสี Y X แล้วก็รังสี Y
ครูวะคนไม่ไม่เรียนประมาณสิบสี่สิบเอ็ดคน
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วข้างบ้านเก็บเสร็จหรือยังคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ถามครูถามคนทางบ้านเสร็จยัง
เรียนอยู่โอ้รู้ รู้ ดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะ
ดีกว่า